สวัสดีครับ หลังจากอีแม่ไม่อยู่บ้านมาสามวันเนาะเลยไม่ได้เอาน้องๆเข้าบ้านเลย วันนี้เอาน้องๆเข้าไปเล่นกับพี่ๆในบ้านอีก ฝากติดตามดูให้กำลังใจด้วยนะคะ
น้องมาเล่นด้วยน้องมาอยู่ด้วยนะ ดมน้องกันใหญ่เลยดมน้องกันใหญ่เลย ดมจุดน้องโอ้ยโอ้ย ดมจุดน้องกันไม่แถวเลยโอ้ย อืม วะวะวะน้องเป็นผู้หญิงวะ น้องเป็นผู้หญิงวะ เอ้ยน้องเป็นผู้หญิงวะเนี่ย พี่อ้วนอย่างกับแม่กับลูกเลย แม่กับลูกเปล่าเนี่ยอืม ตัวนี้คนละเบอร์เลยเงินก็เล่นกับน้องอยู่ในบ้านเนี่ยลูกนะมีเงินครับน้องอยู่ด้วยนะ น้องเล่นด้วย พี่ตังไปไหนเนี่ย พี่ถังไม่เอาลูกมางี้มา น้องมันกลัวนะ มาดมเลยน้องจริงจังอ่ะ อ่ะมีพลอยมาหาแม่มาลูกมีพลอยจ๋าน้องไม่กล้าเดินละพี่ถังมา อย่างงี้ค่อยๆลูกค่อยๆเล่นกับน้องน้องตัวนิดเดียว โอ้ย นี่มันแม่กับลูกหรือเปล่าเนี่ย ฮะพี่อ้วน ฮะลูกหนูหรือเปล่าเนี่ย แม่กับลูกหรือเปล่าเนี่ยฮะ พี่ตังครับมาลงเล่นกับน้องเร็ว เอามาสิลูกน้องพลอยมาลูก น้องพลอยกลัวพี่พี่พี่อ้วนเหรอ พี่อ้วนเขาใจดีพี่อ้วนเขาเลี้ยงน้องเนี่ย เขาชอบเลี้ยงน้องแต่มันอะไรนะปิ้นปิ้นอยู่นะฮะ ฮะมีเงิน อะไรมันปิ้นอยู่นะลูก <laughs> พ่อลูกกันหรือเปล่าเนี่ยฮะโอ้ยแม่ลูกไม่ใช่พ่อลูก <laughs> พี่อ้วนเขาจะเป็นเป็น ชอบเลี้ยงน้องนะตั้งแต่เล็กๆแล้ว พี่อ้วนก็ชอบเลี้ยงน้องรู้จักกันแล้วแต่ยังไม่คุ้นเคยยังไม่เล่นกัน ดูแลพี่อ้วนก็ไม่ทำอะไรน้องน้องใจดีแล้วพี่รวยก็ใจดีเหลือพี่จิ๋วคนเดียว เหลือพี่จิ๋วทองคนเดียวยังไม่ยอมรับน้องเลย ให้น้องสำรวจบ้านใหม่นะเพราะว่าระยะนี้ไม่ได้เข้าบ้านมาเลยแม่ไปเฝ้าคุณยายคุณยายเขาผ่าตัดอยู่ที่โรงพยาบาล แม่ไม่อยู่บ้านสามวันช่วยแม่เลี้ยงน้องนะครับ นะพี่อ้วนช่วยแม่เลี้ยงน้องนะเอ้ยเก่งจังเลยพี่อ้วนคนเก่ง พี่อ้วนลูกแม่ พี่อ้วนคนเก่งเนี่ยช่วยแม่เลี้ยงน้องนะครับแม่เลี้ยงน้องนะครับ <laughs> อ่าวันนี้จบแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวรอดู อี พี ต่อไปนะ จะสวบน้องเปล่าเนี่ยฮะ แน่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 